โอ้โหทะเลภูเก็ตสวยมากเลยนะคะ มองไปสุดลูกหูลูกตาตรงนี้นะคะ ก็เป็นน้ำท้องทะเลสีเขียวสวยงามนะคะรวมไปถึงหมู่เกาะต่างๆด้วยนะคะ แน่นอนค่ะโบยังอยู่ที่บริเวณอ่าวมะขาม ซึ่งก็ท่านผู้ชมหลายๆท่านที่ชมไปในตอนที่แล้วนะคะสำหรับตอนพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำซึ่งก็โบพาไปชมในส่วนของอควาเรียมค่ะ แน่นอนว่าวันนี้เรายังมีความพิเศษอยู่ค่ะ เพราะว่านอกจากอควาเรียมแล้วเรายังมีในส่วนของสถาบันวิจัยพืชและพันธุ์สัตว์น้ำอีกด้วยค่ะ ว่าวันนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างต้องติดตามชมค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วงแรกกับรายการที่นี่ภูเก็ตและแน่นอนค่ะโบยังอยู่กับพี่ก้อยกันอยู่นะคะก็สวัสดีพี่ก้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะที่กลับมาเจอเจอกันค่ะแต่หลายท่านคงจะจำพี่ก้อยได้เมื่อเทปที่แล้วนะคะที่พาไปดูด้านในของอควาเรียมแต่จริงๆแล้วของที่นี่ต้องบอกว่าเป็นในส่วนของเรียกว่า
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ ค่ะ
เป็นสถาบันการวิจัยทั้งพืชแล้วก็สัตว์ทะเลด้วย
ค่ะ ใช่คือมันเป็นสถาบันวิจัยเกี่ยวกับทรัพยากรทางทะเล
ค่ะ
ชายฝั่งทะเลและป่าชายเลนเป็นชื่อของสถาบันเลยใช่
คือครบหมดเลย
เพราะฉะนั้นงานวิจัยที่เกี่ยวกับทางด้านทะเลเนี่ย ก็จะเป็นภารกิจหน้าที่ของของสถาบันโดยตรง ซึ่งงานวิจัยต่างๆเนี่ยก็คือ
อืม
ส่วนหนึ่งก็คือนำไปเสนอที่อควาเรียมอะค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนที่มาชมอควาเรียมเขาก็คือจะได้ความรู้ไปส่วนหนึ่ง
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แต่ยังมีลึกกว่านั้นคือเราจะมีอีกหลายส่วน
อ่าที่ตอนแรกที่เราได้คุยแล้วว่าของทางนี้จะมีในเรื่องของหาพวกสัตว์หายากสัตว์น้ำลึก
ใช่ ใช
แล้วก็ยังมีในส่วนของที่บอกว่าเป็นการเพาะพันธุ์สัตว์ที่ที่บอกว่าหายากมากๆไปมีมีบ่อพักรวมถึงในเรื่องของเต่า
่ ใช่ใช่ อ่าแล้วก็เป็นเรื่องเอ่อสัตว์สัตว์เลี้ยงที่สำรองหรือว่างานวิจัยที่เกี่ยวกับการเพาะขยายพันธุ์ทางทะเลเพื่อฟื้นฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มีเหมือนกัน
ค่ะ ซึ่งตรงจุดจุดนี้เนี่ยท่านผู้ชมทั่วไปหรือนักท่องเที่ยวต่างๆที่แวะมาก็จะแวะเข้ามาชมได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่สามารถเข้ามาได้ค่ะ พอผ่านเข้าไปในอควาเรียมเสร็จนะคะ เดินออกมาเนี่ยเอ่อก็จะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ก็เดินมาได้เรื่อยๆค่ะก็เยี่ยมชมตามจุดต่างๆเหมือนตามแผนที่ที่ที่เรามีไว้นะคะ
อ๋อ ค่ะ ใช่แล้วแล้วจุดแรกวันนี้ที่พี่ก้อยพามาชมนะคะเป็นของในส่วนของอะไรคะอ่า
จุดนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับโเรื่องบ่ออนุบาลลูกเต่า
บ่ออนุบาลลูกเต่าทะเล
ลูกเต่าทะเล ค่ะ ซึ่งก็เป็นงานที่อาจจะแบบเบื้องหลังนะคะ แล้วก็
ค่ะ
เป็นสัตว์หาดูได้ยากนะคะ แล้วก็เหมือนกับเป็นสัตว์ที่มันเป็นสัตว์โบราณนะ
อืม จะอนุบาลตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะพี่ต้อย
ก็เขาเริ่มตั้งแต่เก็บไข่เต่ามาเลย
อืม เก็บไข่เต่ามา
คือ ใช่ค่ะก็คือก็คือถ้าปล่อยให้ไข่เต่าที่อยู่ในธรรมชาติเนี่ยโอกาสที่เขาจะรอดคือไข่ที่ฝังอยู่ แล้วก็ตัวที่จะฟักออกมาแล้วโอกาสที่จะรอดเนี่ยมันก็จะต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรู้แหล่งว่าเต่าเนี่ยมันจะขึ้นวางไข่ตรงนี้ในช่วง
อืม ค่ะ ไปวางไข่ตรงไหน
ในช่วงเดือนไหนอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้เป็นแค่
ตรงนี้เป็นลูกที่อนุบาลค่ะ
อายุ ห้าเดือน
ประมาณห้าเดือนแล้วค่ะ
ค่ะอุ้ย
แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะเก็บได้ตลอดนะคะ ว่าว่าลูกมันจะเก็บได้ตลอดทุกช่วงอะไรเงี้ยก็มีแค่บางบางพื้นที่บางสายพันธุ์
อืมค่ะ นี่เราก็จะมีการแยกใช่ไหมคะ
ค่ะ คืออาจจะเป็นครอกหนึ่งแต่ว่าพอเลี้ยงไปสักระยะเนี่ยขนาดเต่าอ่ะ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรอะความเข้มแข็งที่จะแย่งกินอาหารมันไม่เหมือนกัน บางตัวก็กินได้เก่งอ่าเกิดพร้อมกันใช่
เกิดพร้อมกันแต่ว่าบางตัวตัวใหญ่กว่าตัวเล็กกว่า
กินเก่งกว่าก็โตเร็วไอตัวนั้นก็โดนแย่งอาหารตลอดก็เล็กลงอะไรเงี้ยเราก็จำเป็นต้องคัดขนาดออกไม่งั้นเขาก็จะแย่งไม่ทันต่อไปอะ
อืม แล้วนอกจากตรงนี้แล้วพอเราอนุบาลในช่วงระยะหนึ่งเนี้ยประมาณถึงกี่เดือนคะตรงนี้ถึงจะปล่อยไปตรงไหนต่อ
เอ่อ ปกติเนี่ยก็จะมีวันสำคัญต่างๆ ที่จะปล่อยอะค่ะ อย่างเช่น เทศกาลวันวันเฉลิมพระเกียรติ
อ๋อ
คือปล่อยเพื่อเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
วันพ่อวันแม่อะไรเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่อยากปล่อยทำบุญอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะ
ก็จะอายุประมาณสักแปดเดือนที่ที่จะปล่อยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติก็คือปล่อยในทะเลนะคะ
คือต้องแปดเดือนขึ้นไปเราถึงจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้
ใช่ก็คือมันโตระดับหนึ่งแล้วมันสามารถหากินได้แล้ว
ต้องแปดเดือน ตรงนี้เรียกว่าเราก็เข้ามาอยู่อีกจุดหนึ่งนะคะที่เป็นจุดน่าสนใจแล้วก็มีพี่วิทยากรที่บอกว่าสามารถให้ข้อมูลแบบเรียกว่าเจาะลึกได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ผมคุณวิสูตรอาจทรัพย์ครับเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลบ่อเต่า
อ๋อ ดูแลบ่อเต่าโดยตรงเลยนะคะ
คือถ้ามาแล้วก็จะเจอพี่เขา
ค่ะ
อ่าคือถ้าน้องๆมาหรือใครที่มาเยี่ยมชมอะไรเงี้ยค่ะ ก็มักจะเจอพี่เขาแล้วก็สามารถที่จะให้ข้อมูลได้
อืมสอบถามนะคะเกิดบางเรื่องที่สงสัยนะคะอย่างจุดนี้ก่อนเลยตรงนี้คือจุดจุดอะไรนะคะคือเป็น
ใช่ครับ ไอ้นี่เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ครับ
คืออย่างที่เห็นค่ะถ้าตรงนี้ตรงนี้จะเป็นโซนของเป็นน้ำใช่ไหมคะแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือน
ทรายเทียม
พื้นทรายวางไข่
ทรายเทียมวางไข่
อ่าเป็นทรายเทียม
ไว้ไว้สำหรับวางไข่
ในนี้คือมีเฉพาะเต่าย่าป่ะหรือว่าเต่า
เต่าย่า
เต่าย่านี่คือเป็นพันธุ์หนึ่งของพันธุ์เต่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นชนิดพันธุ์ชนิดหนึ่ง
ลักษณะเขาจะต่างจากเต่าตาหนุยังไงอะคะ
จะจะดูความแตกต่างได้ที่ กระดอง
กระดองครับ
ค่ะเราจะดูความแตกต่างได้ที่กระดองเต่าอะค่ะ
อืม
คือเต่าทั้งทั้งห้าชนิดที่พี่บอกว่าพบในบ้านเราเนี่ยกระดองเต่าเนี่ยสามารถที่จะดูความแตกต่างได้ทันทีที่เห็นเลย
ค่ะ อ
อืม
ื ม และสังเกตคืออย่างตรงนี้มันจะมีเหมือนเป็นบ่อเป็นเป็นถังอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือไว้ทำอะไรคะ
ไอ้ไอ้นี้บอยไว้ไว้ช่วยชีวิตเต่าที่เคยตื้นหรือว่าบาดเจ็บมาครับนี่ก็จากอควาเรียมที่เขาโชว์พาไปโชว์ตัวเล็กๆแล้วก็พอโตก็โชว์ไม่ได้
ใช่ เอาออกมา
ก็พามาเลี้ยงที่นี่
อ๋อที่ที่อยู่ด้านในอควาเรียมใช่ไหมคะพอเราไปโชว์ปุ๊บพอตัวเขาใหญ่
ค่ะ มันโตเต็มที่
อ่าโตโตเต็มที่มันก็
เราก็ต้องเอามาไว้ที่นี่
มันก็ ใช่ทำให้พื้นที่ในการว่ายน้ำเขาน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาตัวเล็กไปโชว์แล้วก็ตัวใหญ่ก็ต้องกลับมาเปลี่ยนไว้ที่นี่ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าตัวใหญ่ๆนี้เราจะมีการแบบว่าจะปล่อยเขาคืนกลับสู่ทะเลไหมอะคะ
ปล่อยปล่อยครับ
ปล่อยแล้วเดี๋ยวจะก่อนปล่อยก็คือจะติดแท็กด้วย
อ่าติดแท็กติดดาวเทียม
ติดแท็ก
ติดดาวเทียมที่ที่เราบอกว่าจะต้องตามไปว่าเอ้ยตอนนี้มันว่ายน้ำถึงไหนแล้วมันแวะกินอะไรอยู่ที่ไหนหรือเปล่าหรือว่ามันไปเจริญเติบโตอยู่แหล่งไหนสักแหล่งหนึ่งไหมคือการที่ติดแท็กดาวเทียมเนี่ยมันได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นนะคะว่าถ้ามันไปอยู่ในแหล่งบริเวณตรงเนี้ยนานเป็นเดือนเลยนะแสดงว่าตรงนั้นน่ะมีแหล่งอาหารสมบูรณ์
อ๋อ
มีพื้นที่เหมาะสมในการที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นได้นาน
ซึ่งถือว่าเราก็เป็นการวิจัยไปด้วยว่าใต้ท้องทะเลบริเวณไหนที่เป็นบริเวณที่อุดมสมบูรณ์ต่อการที่
ใช่ ใช่
ใช่
เขาจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
ใช่
นอกจากตรงนี้แล้วจะมีจุดจุดไหนอีกบ้างคะสำหรับเต่า
ก็มีบ่อพักด้านหลังใช่ไหม
เออด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลังอาคารวิจัยอะค่ะ
ด้าน ออฟฟิศตรงนั้นด้านหลังสำนักงาน
เออซึ่งมันก็เยอะอยู่แต่ว่าข้างหลังตรงนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครเข้าชมเนื่องจากว่ามันเป็นเบื้องหลังของงานวิจัยที่เป็นห้องทำงานอยู่แล้วอะค่ะแต่ตรง
ใช่
อ๋อค่ะ
นี้คือจะเดินผ่านได้ดูได้อยู่ในแผนที่ที่ให้เข้าชมได้
อืมค่ะ แล้วลักษณะนิสัยเขาเหมือนกันไหมคะแต่ละ
แต่ละชนิดเต่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเรื่องกินอาหารมันไม่เหมือนกันครับ
อันนี้เราให้กิน
อืม
กินปลาตัวตัวเล็กๆกินปลา
กินปลา
อาหารเสริมเป็นแตงหรือว่าสาหร่าย
อื
อืม
ม
แตงกวา
แตงกวานะสับแตงกวาให้กิน
อ๋อคือเขากินเป็นแตงกวาใช่ไหมคะ
อ่าเป็นอาหารเสริม
ค่ะ เป็นคือแค่กินทั้งผักทั้งทั้งทั้งเนื้ออะไร
ปกติ
เขาก็กินผักด้วยอะไรด้วยเหมือน
อย่างเงี้ย
ปกติมันอยู่ชายฝั่งมันกินหญ้าทะเลกับสาหร่ายพวกนี้
กัน
อันนี้คือเต่าตะหนุเออเต่าตะหนุ
อ๋อ ตะหนุ แต่ถ้าเต่าย่าคือมันจะเป็นแบบ
อันนี้อยู่นิ่งๆเนี่ยจะเห็นชัดเลยอันนี้คือกระดองเต่าตะหนุอะค่ะอันนี้คืออยู่นิ่งๆเลยจะเห็นชัดเพราะลักษณะกระดองเนี่ยจะเป็น
ปกติต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันแต่ว่าอันนี้มันให้กินสาหร่าย
ปกติเขา
กัดเหรอ
ถ้าเขากัดนิ้วอ่ะมันขาดเลยใช่ไหม
โอ้ขาดเลยมั้งปากคมมาก <laughs> ปากคมมากอ่ะ
อ๋อ อย่าเล่นกับเต่าไปกัดนิ้วนิ้วขาด
แต่ว่าถ้าจะจับอุ้มอะไรคือจับเล่นๆดูอะไรเงี้ยก็ดูได้อยู่นะ ก็ให้จับอยู่เพียงแต่
อ๋อ
ไม่ถ้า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 เออเออแต่ว่า
ว่าไม่อยากให้จับ คือถ้าคนที่มาชมก็ไม่อยากให้จับใช่ไหมเพราะว่าโอกาสที่จะพลาดว่ามันจะกัดอะไรเงี้ยถ้าเจ้า
อ่าใช่
อืม
หน้าที่ไม่ได้ดูอย่างใกล้ชิดนะคะเราก็จะไม่พยายามไม่ให้แตะต้องตัวสัตว์น้ำอยู่แล้ว
อืม
อืม
แต่พวกนี้มันมีเชื้ออยู่ด้วยถ้าเด็กๆจับอะไรมันมีเชื้อท้องเสีย
อืม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเชื้อท้องเสียถ้าไม่ไปล้างมือล้างอะไรเวลา
อ๋อ
กินอาหารเข้าไปมันจะท้องเสีย
เออ ก็จะมีผล
นึกว่าเชื้อโรคจากตัวคนเราไปโดนเขาแล้วเขาไม่สบายเดี๋ยวจะติดเชื้อ พี่คะแล้วอย่างตรงนี้คือเขาเขาเป็นอะไรคะมีมีทายาด้วย
อ๋อไอ้ไอ้นี่บาดเจ็บจากเต่า
ที่อยู่ในบ่อที่เราแยกช่วงเดือนเขาใช่ไหมคะ
เออ่า อ่าเอ ใช่ใช่ ตัว เอ หนึ่งถึง เอ ห้านั่นแหละ
อืม
แยกออกมาเวลามันกัดกันอ่ะมัน
นี่คือเขากัดกัน
<coughs> มันที่อยู่อ่าฮะ มันที่อยู่มันอยู่แน่นเกินไปเราไม่ที่เราไม่มีที่ขยาย
อ๋อ อืมแล้วเขา คือกัดกันแค่นี้คือเขาก็ไม่ได้เป็นอันตรายมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราเรารักษาให้หายแล้วก็เลี้ยงไว้
อันนี้รักษาคือเขาทายาไอยา
ทายาเย็น เย็นเต้นครับยาม่วง
ยาม่วงๆนะคะ แล้วก็เอามาทาตามตัวเขา อันนี้เราต้องพักฟื้นนานไหมคะ
ก็นานครับดีกว่าจะกินอาหารอะไรได้
ตรงนี้เราเป็นสระว่ายน้ำใช่ไหมคะ
<coughs> สาอนุบาลโลมาครับ
สระอนุบาลโลมาโอ้นี่ที่เราก็คือมีมีโลมาบ่อยๆอะค่ะ
ก็ปีหนึ่งหลายตัวเหมือนกัน
ปีหนึ่งหลายตัวคือตรงนี้คือเราทำไมถึงต้องเอาเขามาตรงนี้คะ
ฮะ
เนื่องจากเกิดแบบเหตุ
เพราะเราต้องการเอามารักษาให้หายจาก
คือส่วนใหญ่ที่ที่โลมาที่จะมาตรงจุดจุดนี้ได้คือต้องมารักษา อาจจะเกยตื้นหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า บาดเจ็บ
คือมันเหมือนกับว่ามันบาดมันบาดเจ็บมาแล้วมันป่วยมาแล้วแล้วมันก็เข้าใกล้ชายฝั่งอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่ทางทางทีมเนี่ยเขาก็จะไปรับมาแล้วก็ลงบ่อ
บาดเจ็บมาแล้ว อืม อืม
บ่อเนี้ยเพื่อที่จะรักษาอนุบาลรักษาให้มันให้มันให้มันหายอ่ะ
แข็งแรง
สมมติว่า เหมือนกับท่านผู้ชมบางท่านที่บอกว่าบางครั้งเนี่ยไปเดินชายหาดแล้วเจอพวกโลมาพยูนหรือเต่าที่แบบเหมือนจะบาดเจ็บอยู่ อยากจะโทรแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่ที่นี่อะค่ะ
ค่ะ
ไปรับมาเนี่ยจะโทรมาได้ที่เบอร์ไหนบ้างอะคะ
ค่ะ
ศูนย์
ศูนย์เจ็ดหก
เป็น
เจ็ดหก
สอง
ค่ะ
ค่ะ
เก้าหนึ่งหนึ่งสองแปดโทรมาแล้วก็ติดต่อสัตว์กลุ่มสัตว์ทะเลหายาก
อ่า
สัตว์ทะเลหายาก
เราจะติดต่อให้
อ๋อตาม ได้ค่ะตรงเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้ท่านผู้ชมท่านใดที่เกิดว่าไปเที่ยวชายทะเลหรือว่าเห็นในส่วนของสัตว์ที่ได้รับบาดเจ็บตรงนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์เจ้าหน้าที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่ไปรับสัตว์มา
เบอร์โทรศัพท์ภายใน อ่า อ่าติดต่อมาได้ อ่า
ค่ะ
ปฐมพยาบาลต่างๆ
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะ
จะมีสัตวแพทย์หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญนะคะทางด้านสัตว์ทะเลหายากเนี่ยคอยดูแลแล้วก็อนุบาลแล้วก็มีกรรมวิธีหรือว่าวิธีการที่ถูกต้องอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราร่วมอนุรักษ์ที่อยากให้มีสัตว์พวกนี้อยู่เนี่ย
ค่ะ อืม
ถ้าได้รับข่าวคราวที่เป็นแบบนี้ค่ะหรือว่าเจอนะคะก็แจ้งเหตุมาได้ทันทีเพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่สแตนบายยี่สิบสี่
แจ้งมาได้เลยนะคะที่
ใช่
อ่า
ชั่วโมง
ใช่
ที่เบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะความน่าสนใจตรงนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีในส่วนของงานวิจัยอื่นอีกรวมไปถึงนะคะเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเดี๋ยวกลับมาพบกันในแน่นอนค่ะในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
วันนี้ลมเย็นเลยนะคะพี่ก้อย
ใช่สบายเลยช่วงบ่ายๆอย่างนี้น่าจะมาเที่ยว
อืมอันนี้เราเรียกว่าเป็นเส้นทางเอ่อ
เส้นทางศึกษาธรรมชาติก็คือเหมือนที่ที่บอกว่าเราจะมีตั้งแต่ป่าชายเลนก็คือป่ากงกลางนะคะอันนี้ก็จะมีกงกลางใบใหญ่กงกลางใบเล็ก
อืม อ๋อค่ะ อ่า
มีต้นอ่ามันมีต้นอีกประมาณสักสี่ห้าชนิดนะคะที่อยู่ในนี้ต้องดูอ่าต้องมีโปรงมีสวาดมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพบส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นชายหาดที่สวยงามนะคะแล้วก็ดูได้
ต้นแสมอะไรอย่างนี้ ชายหาดซึ่งนี่เป็นทางเดินมาจากอควาเรียมเดินมาได้
ใช่ค่ะต่อมาจากอควาเรียมก็จะเป็น
ซึ่ง พอมาตรงนี้เราจะมาถึงโรงเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำใช่ไหมคะ อันนี้เป็นด้านในของโรงเพาะ
เลี้ยงสัตว์น้ำ
เลี้ยงสัตว์น้ำ
อ่าค่ะ
อันนี้อะไรอะคะพี่ก้อยอะไรเล็กๆเล็
อันนี้เป็นลูกปลาการ์ตูนหรือว่าปลานีโม่ที่เรารู้จักกันก็เป็นตัวอ่อนนะคะแล้วก็ยังจะมีตู้ที่เป็นพ่อแม่พันธุ์
กๆนีโม่ อ๋อ
แล้วก็ไข่ที่มันวางเกาะแล้วตัวอ่อนที่กำลังจะฟักเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นงานเบื้องหลังของอควาเรียมเองที่ว่ามาแล้วจะได้ความรู้ที่ลึกลงไปอะค่ะเป็นงานที่เบื้องหลังจริงๆอันนี้ก็จะเป็นส่วนของงานวิจัยเหมือนกันก็คือพวกปะการัง
ค่ะพวก ปะการังนะคะ
ปะการังที่เราเพาะเลี้ยงเนี่ยก็คือตัดตัดตัดออกมาค่ะแล้วก็เพื่อที่จะฟักหรือว่าอนุบาลไปช่วงหนึ่งถ้ามันแข็งแรงเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนำไปปล่อยในทะเลก็เพื่อฟื้นฟูที่ช่วยจากธรรมชาตินะคะแล้วก็ถ้ามันสามารถเจริญเติบโตได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้ไปส่งเสริมที่จะฟื้นฟูในธรรมชาติให้มันมีมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ ยิงช่วงนี้เป็นอะไรนะปะการังฟอกขาวด้วย
ใช่ใช่ช่วงที่เป็นปะการังฟอกขาวอะไรเงี้ย
อืมนี่นะคะก็จุดจุดนี้เมื่อกี้พี่ก็บอกว่ามีลูกม้าน้ำอ่ะ
ใช่เดี๋ยวไปดูลูกมะนาวดีกว่าเพราะหลายคนไม่เคยเห็นตัวเล็กๆใช่ค่ะเพิ่งคลอดแต่ว่าประมาณสักสองอาทิตย์ได้ละ
อยากอยากดูเพิ่งคลอดใช่ไหมคะ ใช่ที่ไม่เคยทอดไม่เคยดู โอ้ไปค่ะตรงไหนดีอะพี่ก้อย
สองอาทิตย์ถึงเดือนนึงแล้วค่ะมีสองรุ่นตามมานะคะ
พี่ก้อยนี่ใช่ไหมคะลูกม้าน้ำ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นลูกมะนาว
ไอ้ที่เป็นดำๆนี่คือลูกม้าน้ำ
ใช่ค่ะอันนี้น่าจะประมาณสักเดือนหนึ่งแล้ว นะคะแล้วมันจะมีรุ่นรุ่นก่อนที่โตกว่านั้นหน่อยนึง
ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นตัวแล้วเหรอคะพี่ก้อย
เป็นตัวแล้วค่ะ นี่ไงมันมันเกาะอยู่แล้วก็หางก็พันอยู่กับเชือกซึ่งเราทำเป็นสาหร่ายเทียมให้มันดูเป็นที่เกาะอะค่ะแล้วก็ถ้าในธรรมชาติเนี่ยเขาก็จะมีพวกสาหร่ายพวกอะไรที่เกาะ
อ๋อ โบแทบอยากจะเอาหัวมุดดำลงไป
นี่นี่ไงตัวดำๆเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่คือหัวมันมันรูปร่างมัน
ก็ครอกนึงก็ประมาณสักสามร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อื
ค่ะ
ม
แต่ว่ากว่าที่มันจะโตออกมาได้เนี่ยโอกาสรอดมันก็ต่ำลงแต่ว่ามันก็ยังมี
แล้วไข่เขาลักษณะแบบไหนคะพี่ก้อย
เอ่อมาน้ำเนี่ยจะมีลูกเป็นตัวที่อยู่ในถุงพ่อเลยก็คือออกมาแล้วก็ผสมน้ำเชื้อแล้วก็มีลูกตัวอ่อนๆแล้วก็อยู่ในถุงพ่อเลยค่ะออกมาเป็นตัว
เหมือนจิงโจ้เลยนะคะ
ใช่ปล่อยลูกออกมาเป็นตัวแล้วก็พ่อจะอนุบาลไว้อะไรอย่างเงี้ย
คือคือตัวแม่มันเป็นคือ
ตัวแม่อยู่บ่อนฝั่งนี้อ่ะมาดูบ่อตัวแม่
ไม่คือเขาเขาเขาเพาะยังไงอะคะพี่
ก็ของพี่นี่คือเพาะเลี้ยงในเชิงที่แบบลักษณะธรรมชาติอยู่ก็คือเลี้ยงพ่อแม่รวมกันแล้วก็ก็จะมีการเกี้ยวพาราสีอะไรอย่างเงี้ย
ก้อย อ่านี่เขาเกี้ยวพาราสีกัน
อ่าเกี้ยวพาราสีแล้วก็ แม่แม่มาน้ำเนี่ยก็จะปล่อยไข่ออกมา
ไปไว้ในกระเป๋าพ่อเหรอคะ
โดยที่ อ่าไปไว้ในหน้าท้องของพ่อพ่อก็ต้องฟูมฟักดูแลจนมันโตออกมาเป็นตัวพอเป็นตัวเสร็จเขาก็จะปล่อยลูกออกมาให้ว่ายน้ำได้ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องให้อาหาร
อ๋อ อ๋อนี่เป็นสัตว์อีกหนึ่งอย่างที่บอกว่า
พ่อดูแลลูกใช่ส่วนไอ้อื่นก็จะเป็นพวกสัตว์น้ำสำรองค่ะที่ฟักไว้อันนี้ก็จะเป็นไข่ฉลาม
พ่อเป็นผู้ดูแลลูก แล้วก็นี่ เอ้ยไข่ฉลาม
นี่นี่นี่อยู่ใน ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ตัวผู้ จะเล็กกว่าตัวเมียเยอะเห็นไหมคะไซส์จะต่างกันเขาจะอยู่ด้วยกัน
อ๋อ นี่คือตัวผู้นั่นตัวเมีย
ใช่ไอ้ที่ไอ้ที่เขามาใหญ่ๆที่ผิวนี่เขาห่วงถิ่นนะเหมือนว่าเขากำลังป้องกันตัวเองอยู่ว่าเฮ้ยจะมีใครมารบกวนเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อเนี่ยอุ้ยเขากัดเหรอคะ
เขาเขากัดไม่รู้สึกอะไรหรอกเพราะตัวเล็กกันนิดเดียวเพียงแต่ว่าเขาก้าวร้าวเห็นป่ะเหมือนกับว่าเป็นพฤติกรรมที่ห่วงถิ่นและแบบไม่ ไม่คือไม่อยากให้ใครเข้ามารบกวนที่ฉันแล้วก็ คือเป็นช่วงที่ว่ากำลังจับคู่แล้วก็ทำความสะอาดพื้นที่อยู่แล้วก็แม่ปลาก็จะได้วางไข่อะไรเงี้ยค่ะพอพอพอแม่ปลาวางไข่เสร็จพ่อปลาก็จะเฝ้าฟักไข่จนเจ็ดวันถึงจะออกเป็นตัวนะคะซึ่งที่เราใส่กระเบื้องไว้เนี่ยเพื่อที่จะให้แม่ปลาวางไข่เพราะว่าไข่ปลาการ์ตูนเนี่ยจะเป็นปลาที่ไข่เกาะติดก็คือวางไข่ติดกับกระเบื้อง
อ๋อค่ะ อ๋อไข่จะเกาะที่กระเบื้อง
ใช่ค่ะคือประมาณสักห้าวันหกวันเนี่ยเราก็จะย้ายออกไปอีกตู้นึงเพื่อให้ลูกปลาฟักในอีกตู้นึงเพราะถ้าฟักในตู้อย่างเงี้ยไม่เห็นแล้วก็การให้อาหารหรือว่าอะไรลำบากบางทีพ่อแม่ก็อาจจะกัดกินเองอะไรเงี้ย
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นตู้พ่อแม่พันธุ์ปลาการ์ตูนอีกชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่า
ค่ะ
saddleback หรือว่าปลาการ์ตูนอานม้านะคะ
อ่า
แล้วก็เห็นไหมว่าพ่อพันธุ์เขากำลังเฝ้าไข่อยู่ อันนั้นนะคะไข่ที่เป็นจุดดำๆอยู่บนแผ่นกระเบื้องอ่ะ
อ๋อนั่นนั่นนั่นคือไข่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วก็พ่อพันธุ์เขากำลังเหมือนกับว่าปัดทำความสะอาดเพื่อให้ออกซิเจนเนี่ยเข้าสู่ตัวลูกได้มากขึ้น
อ๋อ
อ่าแล้วก็ถ้าเป็นสีที่แบบว่าดำๆโทๆอย่างเงี้ยแสดงว่าใกล้ฟักเป็นตัวแล้วใกล้ฟักเป็นตัวแล้วประมาณอีกสักสองวันน่าจะย้ายได้
นี่ นี่คือหลายหลายใบไหมคะ
หลายค่ะประมาณพันหนึ่ง
เยอะเลยเป็นพันเลยนะคะเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยโบอยากจะเห็นในส่วนของพวกเครื่องไม้เครื่องมือที่เขาใช้วิจัยหรือว่าออกเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เครื่องไม้เครื่องมือในการออกเรือ
เพราะว่าเห็นพี่ก็บอกว่าเรามีในส่วนของเป็นเป็นเรือด้วยใช่ไหม
เอ่อ ใช่เพราะอย่างอย่างพรุ่งนี้เนี่ยก็จะต้องออกเรือเหมือนกันก็คือไปทำงานเก็บข้อมูล
อ๋อเราเก็บข้อมูลเพราะเดี๋ยวเราไปดูด้านในเรือกันดีกว่า
ค่ะ ใช่ ค่ะได้ได้ได้ค่ะ
นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราตามไปกันนะคะ วันนี้พี่ก็มีพาพี่ผู้เชี่ยวชาญมาด้วย เกี่ยวกับดูแลในเรือเป็น
ค่ะเป็นผู้การเรือค่ะเป็นตำแหน่งผู้การเรือ
ผู้การเรือสวัสดีค่ะ
การเดินเรือ
ผู้การชื่ออะไรคะ
ชื่อเรือเอกณัฐพัฒน์ รัชตทวีโภคินครับ
อ๋อมาเรียกว่าท่านผู้การละกันนะ
อ่าผู้การเรือค่ะ
ดูเต็มยศเลยนะคะซึ่งก็ต้องดูแลภายในเรือนี้ใช่ไหมถึงเรือลำใหญ่ขนาดนี้คือเราเราออกไปวิจัยแบบทีนึงเป็นนานแค่ไหนอะคะ
ก็ขึ้นอยู่กับภารกิจนะครับ มีตั้งแต่ หนึ่งวันจนถึงสิบห้าวัน
ค่ะ
เดี๋ยวเราเดินชมเรือหน่อยได้ไหมคะว่าแบบว่าในเรือตรงไหนจุดไหนน่าสนใจแล้วก็
ใช่ใช่ให้พี่เขาแนะนำ
งานวิจัยอะไรเป็นเครื่องหมายสำคัญ
ไปดูบน
ให้พี่เขาแนะนำแล้วกันนะคะโอเค
สะพานเดินเรือไหม
ค่ะ
สะพานเดินเรือค่ะได้เลยค่ะ
อุปกรณ์ พวก
อันนี้เราเข้ามาภายในเรือแล้วเป็นห้องต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะประกอบด้วยห้องนี้เป็นห้อง
ครับตัวอย่าง ห้องนี้เป็นห้องประชุม
กลุ่มย่อยอ่าห้องประชุม
ย่อย
อ่าห้อง
แล้ว
กลุ่มย่อย
ประชุมกลุ่มย่อย
ก็ อ่า บันเทิง
เข้าไปดูได้ค่ะ
ในตัวเรียบร้อย
นี่ไฮโซมากเลยอะค่ะ
เออ
อื
ก็จะมีห้องน้ำนะคะอ่ามีห้องน้ำในตัวนะคะมีตู้เย็นมีตู้เสื้อผ้าเตียงนอนแล้วก็ประชุมกลุ่มย่อยเออก็มีครบหมดแล้วก็มีแอร์
ม มีตู้เย็นด้วย มีตู้เย็นด้วยตู้เย็น standby อืม ห้องกัปตัน
ดูห้องกัปตันไหม
นี่ค่ะดีเลย
พี่ก็เป็นกัปตันเรือหรือว่าผู้การเรือนะคะ
ผู้การเรือ
ดูห้องกัปตันไหมอ่ามีห้องเฉพาะให้ดูด้วย
อ๋อ ภาษาอังกฤษก็กัปตัน
กัปตัน captain
อ่า โอ้แอร์เย็นสบายเลย
โอ้โห แอร์เย็นสบายไม่เคยเข้ามาเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ เพลงเปิด
อ๋อนี่ถ้าไม่กลับบ้านกลับช่องก็อยู่ตรงนี้ได้เลยอื
<laughs> อืม
มสบายนะเนี่ย โอ้โหขึ้นมา
สวยงามค่ะ
นี่นี่เป็น
เป็นไม้
ห้องควบคุมเรือหรือว่าขับเรือครับเวลาขับเรือเนี่ยไม่ใช่ผมคนเดียวจะมีทีมงาน
ก็คือ
คนอื่นอีกจะแบ่งกันเป็นผลัด
ควบคุมใช่ไหม
ผลัดละประมาณสี่ชั่วโมง
เราไม่จำเป็นต้องนั่งบังคับอยู่ตลอดเหมือนขับรถ
ไม่ไม่ อ่าเดี๋ยวนี้ระบบเดินเรือเนี่ยมันทันสมัยนะ
ตั้งตั้ง auto
นี่คือของสมัยเก่าแต่ว่าสมัยนี้ก็ต้องนำมาใช้เพราะว่าอันนี้มันใช้ระบบ ไฮดรอลิก
manual เนาะ
ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า
อ๋อฮะ
อื ม
ใช้แรงคนว่างั้น
เผื่อว่าขัดข้องไฟฟ้าดับอะไรเนี่ยสามารถไปได้โดยโดยใช้อันนี้
ทางเทคนิคอ๋อ แล้วก็อันนี้เป็นความลึกน้ำเหรอพี่
ไหมคะ
อ่า
อันนี้ค่ะแสดงว่าณตอนนี้คือน้ำลึกอยู่ประมาณ
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยความลึกเป็นเนี้ย
ห้าจุดแปดอ๋อ
อ๋อห้าจุดห้าจุดแปด
น้ำลึกตอนนี้ห้าจุดแปดเมตรแล้วก็ไอ้ที่มันขึ้นสี เขียวแดงนี่มันหมายถึงแสดงระดับความลึกเหรอฮะอันนี้คือ
ไอ้แดงเนี่ย
เป็นความรู้
มันระดับผิวดินของมัน
ผิวดิน
ใต้
อืม
ดิน
อ๋อเหรอ
ท้องท้องท้องน้ำอ่า
ท้องทะเลนะ
อืม
อ๋อ
อ่าอันนี้เป็นธงสัญญาณก็คือใช้
ธง
ที่โบเห็นตอนแรกว่าตู้อะไร
แสดงสัญญาณระหว่างเรือต่างๆคือเขาจะเข้าใจบางทีจะจำไม่ได้ก็ต้องเปิดมีคู่มือมีบอกว่าเออธงนี้หมายความว่าไงอะไร
ว่ามันคืออ่า อ๋อคือธงแต่ละอันเนี่ยจะมีความหมายเป็นของมันเอง
อ๋อ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะ
มีหนึ่งผืนอ่ามีความหมายหนึ่งแต่ว่าถ้าชักขึ้นสองผืนนี่มันก็อีกความหมายหนึ่ง
อ๋อ ความหมายหนึ่งอ๋อ
ถ้าชัก สามผืนอีกความหมายหนึ่ง
โอ้โหเรียกว่าวันนี้ได้ข้อมูลแบบเต็มที่เลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเต่าแล้วก็มาชมเรือด้วยจริงๆแล้วค่ะท่านผู้ชมคะที่บอกว่ามาเที่ยวในส่วนของอควาเรียมแล้วเนี่ยเข้าไปชมในส่วนของเต่าตะหนุก็ได้และที่สำคัญบน่เรือนี้ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ใช่ไหมคะผู้การ
ใช
ได้ครับ
แล้วก็โอ้โหน่าเสียดายมากเวลาหมดลงแล้วจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะพาท่านผู้ชมเยี่ยมเอ่อเยี่ยมชมให้เยอะกว่านี้
ค่ะเพราะเรายังมีอีกหลายจุดนะคะมีอีกสองสองจุดอะค่ะที่สามารถมาแล้วก็เยี่ยมชมได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าหลายเยอะพอสมควรนะคะ
แต่เวลาหมดลงแล้ว อืม ใช่แล้วค่ะน่าเสียดายมากๆเลยค่ะเวลาหมดลงแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้การมากนะคะแล้วก็รวมไปถึงพี่ก้อยอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะเอาละค่ะหมดเวลาลงแล้วต้องขอลากันไปก่อนค่ะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการค่ะ
ค่ะ
พี ดี Racing Shop กิติศิลป์บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนสาขาภูเก็ตบริษัทภูเก็ตเทเลวิชันมีเดียและ เค พี พี Cable ที วี ค่ะและวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ